สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ภูเก็ต Channel นะครับ กับผมปอนเฉลิมเกียรติครับ
ค่ะ และดิฉันทรายธัญญานะคะวันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะคุณปอนมาจากที่ไหนยังไงนี่เป็นน้องใหม่นะคะเป็นพิธีกรน้องใหม่จากที่นี่ภูเก็ต
ครับ
Channel นะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะ
ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อ่ะนะคะสำหรับท่านที่รับชมรายการที่นี่ภูเก็ตของเรานะคะตอนนี้เรา on air พร้อมกันสามช่องทางนะคะทั้ง Facebook Live YouTube แล้วก็ Twitter
ใช่แล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ ซึ่งทางเพจที่นี่ภูเก็ตของเรานะครับ ได้รวบรวมข่าวสารข้อมูลสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนะครับมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม
ได้รับทราบกันนะครับผม
ค่ะนะก็กดไลค์กดแชร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ติดตามข่าวสารที่เรียกได้ว่ารอบเกาะเราเลย
ใช่ครับ
นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ติดตามได้ที่สำคัญที่นี่ภูเก็ต Channel ของเราเนี่ยจะมีรายการสารนัน Uncensored
ใช่ครับผม
มีแหล่งข่าวเช้าเทือนด้วยเป็นภาษาใต้นะคะก็ติดตามกันได้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้พาไปดูคลิปการต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคนใหม่กันดีกว่าค่ะ
แหล่งข่าวชาวเทือนอ่า ใช่ครับ
ขออนุญาตรายงานตัวครับ กับผมนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตวันนี้ได้ มารายงานตัวขออนุญาตรายงานตัวกับพี่น้องว่า จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ มีอะไรก็แนะนำ เรามาพูดคุยกันแล้วก็ อะไรที่ช่วยกัน ทำให้บ้านเมืองภูเก็ตมีความ เข้มแข็งสดใสด้วยความยินดียิ่งครับ ในส่วนของเรื่องนโยบายขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า ผู้ว่าการจังหวัดมีหน้าที่ในการ แปลงนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับ สภาพปัญหาของพื้นที่และความต้องการของพี่น้องประชาชน วันสรุปว่าตัวกับผมเองจะไม่มีนโยบายแต่ว่าจะบูรณาการทำงานร่วมกับพี่น้อง เพื่อนข้าราชการทั้งหลายในการที่จะทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในการ พัฒนาและแก้ไขปัญหาครับแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตที่จะ ฟังที่จะดูนิดนึงครับแล้วก็มีอะไรก็ตั้งใจว่ากับพี่น้องสื่อมวลชนก็ตั้งใจจะพบกันสัปดาห์ละครั้งอยู่แล้วครับปกติก็ผมอยู่ที่ชัยภูมิผมจะจัดรายการว่าพบประชาชนสัปดาห์ละครั้งที่นี่ก็ตั้งใจว่าจะพบกับพวกเราเป็นอย่างนั้นครับแต่ช่วงนี้ ยังใหม่อยู่ครับขออนุญาตที่จะ ศึกษาอะไรนิดนึงครับ
ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะของท่านณรงค์ วุ่นซิ้วนะคะซึ่งก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคนใหม่ค่ะพวกเราชาวภูเก็ตก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยใจจริงนะคะ
ครับ ครับผม
นะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะในเรื่องของการดูแลพัฒนาของจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะ
นะครับ ครับ